สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มตัดพ้อเปิดร้านไม่มีลูกค้าสุดท้ายน้ำตาซึมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาชาวโซเชียลต่างซาบซึ้งใจไปตามๆกันหลังจากที่ผู้ใช้บัญชี TikTok ชื่อโกพยุงศักดิ์มีการโพสต์คลิปที่ร้านอาหารของตนเองหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าร้านไม่มีลูกค้าเลยจนกระทั่งได้มีครอบครัวหนึ่งมาที่ร้านซึ่งเป็นเพื่อนกับเขาตั้งแต่สมัยเรียนโดยครอบครัวนี้เดินทางไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตรเพื่อมาช่วยอุดหนุนร้านของเขาซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ว่าโคตรซึ้งอ่าในวันที่เราโพสต์ว่าวันนี้เงียบไม่มีลูกค้าเลยแต่เพื่อนไม่นิ่งเฉยมาหาเราทั้งครอบครัวขับรถไปกลับ สามสิบ กว่าโลเพื่อมาอุดหนุนให้กำลังใจ แฮชแท็กเตี๋ยวโกเด้งต้นตำรับ by โกตีผู้โพสต์ยังเผยอีกว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนสมัยเรียนและแต่งงานกันครับทั้งคู่อยู่คอยช่วยเหลือผมตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันเลยครับหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในน้ำใจของคำว่าเพื่อนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารักษาไว้นะคะเพื่อนแท้แบบนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ